สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่า ติดผึ้ง มื้อนี้เอาผึ้งจักหน่อยกัน เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ ฮังผึ้งอยู่ทางไหน ในกออ้อยต่ำๆ นะ มันอยู่ติดดินต่ำๆ เดี๋ยวสิเบิ่งกันมีน้ำหวานบ่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง จุดอ้อยเอาซะบ่ เมายัง ผึ้งบ่เมา คนก็เมาละมื้อนี้ เอ้ย มา เลื่อยออกมา เกือบล้มตะคุบ มีน้ำหวานซีกเดียว
โอ้ยพ่อ เขากินน้ำหวานซะ
เบิ่งมีน้ำหวานซีกเดียว ฮังน้อยๆ ฮะ
มาดู ดู มาดู
โอ้ย น้ำหวานมีอยู่เด้อพี่น้อง ฮังน้อยๆ แต่ก็มี แต่ว่ามีซีกเดียว
เอาให้หมีซะ
จับไว้ เดี๋ยวจะให้หมีแพนด้ากันนะพี่น้องเด้อ หมีแพนด้าหิวน้ำผึ้งแล้ว
ตัวไหนว่าน้ำผึ้ง
แม่มันตอดดีๆ เนี่ย ตอดปากโปอีก ปากปิ่นเด้
เอาเลยตุ้ย ลำพัว บวกพัว
ทำใหม่ดู กินใหม่ดู
มันอยู่ในป่าเนี่ย ต้องมีอีกเนี่ย ถึงอยู่เนี่ย มันบ่อยู่สูง มันอยู่ต่ำ คือมีดเดี๋ยวกันนะ ไป
อีเวน
<laughs>
หวานเด้อครับพี่น้อง